ปันจะไปไหน
จะไปซื้อของด้านหน้า
อะ เอาร่มไป แดดยังเยอะอยู่เลย เดี๋ยวไม่สบายลูก
รักไม่จำเป็นที่ต้องได้ครอบครอง แค่ได้ยืนมอง ไม่มีคนก็รักไปเลย อ้าวยายไปไหนมาเนี่ยหงุดหงิดมาเชียว
ออกไปดูหมาดิไอ้เป็นไอ้บ้านเนี่ยมันขี่รถชนหมาเรา ยายสอนหมาแล้วนะว่าให้ระวังรถอ่ะ แต่มันน่ะมันขี่มันไม่ระวังมันมาชน แล้วมันหาว่าหมาเราไปเกะกะมันโอ้มันก็ทางบ้านเราเนาะเออหมาสอนมารยาทมันตั้งนานแล้วไอ้คนขี่ไม่มีมารยาท
แบบนี้ก็ได้เหรอ
ได้สิ หมาน่ารัก